รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพุธ 27 มกราคม 2564 บุกกับมวยมาแล้วนะคะ ยามเช้า 6 โมงเช้าแบบนี้เจอหน้าเราสองคน พร้อมด้วยข่าวสารด้านการเกษตรที่ทีมงาน Farm Channel นำมาฝากกัน ช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจการติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลไตรตรึง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร งัดไม้เด็ด สร้างรายได้ด้วยการปลูกมะเขือ ต้นพลู และปลูกผักหลายชนิดในเวลาเดียวกัน บริเวณหลังโบสถ์วัดไตรตรึง พร้อมปลูกไม้ดอกสวยงาม เป็นจุดเช็คอินให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาได้เที่ยวชม ศึกษาประวัติศาสตร์ท้าวแสนปม นางสุขศรีสิทธิประธานกลุ่มแม่บ้านเปิดเผยว่า กลุ่มแม่บ้านในชุมชนมีอาชีพเกษตรกรรม ยึดอาชีพทำไร่ ทำนา ปลูกผักสวนครัว มีความรู้ความสามารถด้านการเพาะปลูก นำมาเป็นความร่วมมือระหว่างชุมชน วัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำเป็นกิจกรรมพัฒนาท้องที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลไตรตรึง โดยการนำต้นมะเขือ ต้นพลูมาปลูก พร้อมเล่าเรื่องราวท้าวแสนปมกับราชธิดา สื่อสารความรักผ่านผลมะเขือ และใบพลู เป็นการนำตำนานพื้นบ้าน ในแง่มุมท้าวแสนปม ซึ่งมีอาชีพปลูกผักสวนครัวเลี้ยงตัว มาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน สร้างเป็นรายได้ในครัวเรือน ส่วนผักที่ปลูกไว้มีหลากหลายชนิดหมุนเวียนไปตามฤดูกาลทำให้มีผักตัดขายอย่างต่อเนื่อง แต่ละวันจะมีประชาชนในพื้นที่สั่งจองทุกวัน จะตัดขายใส่ตะกร้า ตะกร้าละ 20 บาท หรือบางคนเดินทางมาเลือกตัดเองที่แปลงผัก รายได้จากการขายจะแบ่งให้ผู้ดูแล เข้ากลุ่มแม่บ้านและเข้าวัด นอกจากนี้ยังได้นำไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ มาปลูกไว้ให้เกิดความสวยงาม เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะคนในจังหวัดได้มาเก็บภาพประทับใจด้วย ทางนี้ความร่วมมือระหว่างชุมชน วัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนท่องเที่ยวระดับหมู่บ้าน โดยนำนวัตกรรมมาผสมผสานกับวิถีของชุมชน ซึ่งจะทำให้ชุมชนมีรายได้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ที่สำคัญในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประชาชนส่วนใหญ่จะเลี่ยงการเดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่จำเป็น จึงคิดว่าสวนผักแห่งนี้น่าจะเป็นส่วนส่งเสริมการท่องเที่ยว และการรับประทานผักปลอดสารพิษภายในจังหวัดกำแพงเพชร
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ ยังมีข้อมูลองค์ความรู้ด้านการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมกันต่อนะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ